พุทธศาสนิกชนชาวตราดและกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ต่างก็พร้อมใจขนทรายเข้าวัดทำบุญ ก่อเจดีย์ทรายวันสุดท้ายสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บรรยากาศการทำบุญวันสุดท้ายเนื่องในวันสงกรานต์ที่จังหวัดตราดค่ะ พุทธศาสนิกชนต่างเดินทางมาร่วมทำบุญขนทรายเข้าวัดก่อเจดีย์ทราย โดยเฉพาะที่ศาลาการเปรียญวัดคลองเพชร ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด พบว่าพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทย และกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน ที่เข้ามาทำงานในพื้นที่จังหวัดตราด ต่างร่วมกันทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสสำคัญวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย โดยประเพณีการขนทรายเข้าวัดและก่อเจดีย์ทรายนั้นเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่นิยมทำกันในช่วงสงกรานต์ตามความเชื่อโบราณคือเมื่อเราเดินเข้าวัดเท้าก็ติดดินติดทรายออกไปด้วย ส่วนวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีเทศบาลตำบลเขาพระงาม จัดงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งถือเป็นประเพณีสำคัญของพื้นที่ที่จัดต่อเนื่องมายาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ปี โดยมีสิบเอกสุรศักดิ์ปุ่นเอื้อง ปลัดเทศบาลตำบลเขาพระงามเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมด้วยนางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี นางอารีเลิกสภาพ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่เทศบาล หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นค่ะ กิจกรรมสำคัญของงานคือการส่งน้ำหลวงพ่อพระงามจำลอง หรือพระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาลและขบวนชักพระหลวงพ่อพระงาม ซึ่งประกอบด้วยรถบุพชาติ อันวิจิตรสวยงาม เทพธิดาเทพบุตร และขบวนพุทธศาสนิกชน ร่วมดึงเชือกยาว เก้าสิบเก้า เมตร แห่บุษบกหลวงพ่อพระงาม ไปตามเส้นทางในชุมชนระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร ประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงาม ถือเป็นการแสดงพลังแห่งศรัทธาของประชาชนในท้องถิ่น ที่ร่วมกันสืบทอดขนบธรรมเนียมอันดีงามของชุมชน และยังสะท้อนความเชื่อที่ว่าการชักพระในช่วงสงกรานต์จะก่อให้เกิดอานิสงส์เกิดฝนตกตามฤดูกาลและเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต นอกจากนี้งานยังเป็นเวทีแสดงถึงสายใยความสำคัญ ระหว่างชุมชนกับวิถีเกษตรกรรม ความสามัคคีของคนในท้องถิ่น และเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้ร่วมส่งน้ำหลวงพ่อพระงาม เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยค่ะ